ก็อย่าง ที่เรา เห็นนะครับ โพลของสถาบันพระปกเกล้านะครับได้เปิดเผยผลสำรวจออกมาซึ่งก็น่าสนใจยิ่งนะครับว่า1ปีที่ผ่านมานะครับสำหรับการเลือกตั้งเนี่ย ความนิยมใน พรรคการเมืองนะครับและก็นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับหลังการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ พรรคไหน ได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับซึ่งผมจะพูดให้เห็นนะครับว่าเอ๊ะทำไม ความนิยมที่ มีการสำรวจกันออกมาเนี่ยหนึ่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับจากหัวหน้าพรรคก้าวไกลในตอนนั้นนะครับแต่ว่า ยังมีความนิยมนำคนอื่นนะครับในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งตอนนี้เป็นองคมนตรีเนี่ยก็ยังมี ความนิยมสูงขึ้นมานะครับอยู่อันดับ2นะครับอันดับ3เนี่ยนะครับกลับกลายเป็นคุณอุ๊งอิ๊งนะครับคุณแพทองธารชินวัตรนะครับประมาณ 10.5% ขณะที่นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ อยู่ประมาณ 8.7% นะครับอันนี้มันเป็นผลสะท้อนให้เห็นว่าการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับของรัฐบาลโดยเฉพาะการนำของคุณเศรษฐาเนี่ยแม้ว่าคุณเศรษฐาเองเนี่ยนะครับขยันลงพื้นที่ อย่างเต็มที่นะครับแต่ว่า มันยังไม่ได้มีคะแนนนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าตอนนี้ คุณเศรษฐาเองพยายามจะขันน็อตนะครับแล้วก็โชว์ภาวะความเป็นผู้นำอยู่แต่ว่าถ้าดูผลโพลอย่างนี้นะครับว่าการที่คุณเศรษฐาได้ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับถี่ยิบขนาดนี้เดินสายต่างประเทศขนาดนี้เนี่ย ยังไม่ช่วยให้คะแนนของคุณเศรษฐากระเตื้องขึ้นนะครับนี่เป็นสัญญาณให้เห็นว่า เพื่อไทยและก็ คุณเศรษฐาเองเนี่ยนะครับ เนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่ารัฐบาลก็ทำงานใกล้ก็เกือบปีแต่ว่าความนิยมเนี่ยตกดำลงเรื่อยๆและก็ความนิยมของก้าวไกลก็พุ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ จากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพุ่งไปถึง 9% นะครับในขณะที่ เพื่อไทยลดไป 7-8% นะครับอันนี้ก็สะท้อนให้เห็นอย่างยิ่งนะว่าอันนี้เพื่อไทยถ้ายังอยู่ในแบบเนี้ย ลำบากนะครับเพราะว่าความนิยมแทบไม่มี ปัญหาสำคัญคือปัญหาปากท้องนะครับนโยบายของเพื่อไทยเนี่ยยังไม่สำลิดผลในการแปลงมาเป็นนโยบายรัฐบาล คือปัญหาปากท้องของผู้คนเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่ายังไม่กระเตื้องขึ้นดังนั้นเนี่ยเมื่อหลายคนนำไปเปรียบเทียบกับสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็บางคนก็บอกว่ามันตอบสนองได้ดีกว่าเพราะมีโครงการคนละครึ่งนะครับซึ่งโครงการคนละครึ่งเนี่ยก็แน่นอนว่า มันมีหลายรอบหมุนเร็วกว่าในขณะที่ โครงการ 10,000 บาทนะครับของพรรคเพื่อไทยนะครับในขณะนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับยังไม่สามารถที่จะออกมาได้จนทำให้หลายคนไม่คาดหวังแล้วว่าจะได้เงิน 10,000 นะครับซึ่งก็อาจจะยังต่อสู้อาจจะยังต้องไปดูหลักเกณฑ์กฎเกณฑ์อีกมากมายนะครับฉะนั้นเนี่ย ความรู้สึกของคนเนี่ยก็มองว่ารัฐบาลเพื่อไทยเองยังไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรเลยที่เป็นชิ้นเป็นอันที่จับต้องได้ในเวลานี้คือนโยบายเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่ชัดนะครับยิ่งนโยบายปราบปรามยาเสพติดที่โดดเด่นก็ไม่ชัดนะครับยังไม่มีการ ลงไปทำให้เห็นเป็นรูปธรรม นะครับ นอกจากนี้นะครับนโยบายด้านอื่นๆนะครับการขึ้นค่าแรงก็ดีนะครับ400 บาทก็ยังไม่มีผลในตอนนี้นะครับมันก็เลยทำให้เห็นว่า นโยบายของรัฐบาลเพื่อไทยเองครับยังไม่โดดเด่นออกมาแม้รัฐบาลจะมองว่า ขณะนี้ได้ทำไปเยอะหมดทุกอย่างนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ยังดูแล้วประหนึ่งว่ามันยัง ไม่โดดเด่นไม่แตกต่างนะครับจากสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเสียงของคุณประยุทธ์เนี่ย ดังขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าพลเอกประยุทธ์เองจะ ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวทางการเมืองแล้วในขณะนี้แต่ว่าผลโพลมันยังสะท้อนให้เห็นนะครับแต่ว่า ก้าวไกลเนี่ยมันไม่แปลกหรอกครับเพราะก้าวไกลเนี่ยคนเขาคาดหวังตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าเพราะผลการเลือกตั้งมันชัดเจนว่าก็อยากให้คุณพิธามาแต่เมื่อคุณพิธาไม่ได้กระแสตรงนี้ยังคงอยู่นะครับแล้วยิ่งรัฐบาล นี้ทำไม่ได้ ตามที่ ได้มีการแถลงนโยบายไว้นะครับ ยังไม่ตอบสนองที่ชัดเจนกระแสของ พรรคก้าวไกลซึ่งยังเป็นกระแสที่ทุกคนมองว่าถ้า ได้ใหม่ๆมาเปลี่ยนมามันอาจจะดีกว่าการเมืองเดิมบ้างอะไรบ้างตรงนี้เองก็ยังทำให้ความนิยมของก้าวไกลก็ยังสูงขึ้นนะครับก็ยังมีมากขึ้นแต่ขณะที่ เราจะต้องไปจับตามองว่าทำไมกระแสพลเอกประยุทธ์เนี่ยกำลังจะกลับมาก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่า เพื่อไทยตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหา การเมืองเนื่องมาจากว่าการเคลื่อนไหวของ คุณทักษิณที่ถ้ามองตามการเมืองแล้วคือเร็วเกินไปหลังจากที่ ได้กลับมาแล้วก็ถูกจำคุกนะครับแต่ว่าไม่ได้จำคุกที่ กรมราชทัณฑ์จริงๆดังนั้นเนี่ยคนก็จับจ้องพอไม่ได้รับจริงๆปุ๊บก็เป็นการที่ออกมาข้างนอกปุ๊บแล้วก็เคลื่อนไหวเลยอะไรต่างๆเนี่ยทำให้คนรู้สึกว่ามันมากไปอะไรทำนองนี้แหละครับเลยทำให้กระแสตรงนี้ยิ่งกดทับความนิยมของรัฐบาลลงไปอีกกระแสที่ปลุก บิ๊กตู่ขึ้นมาก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งสัญญาณเหล่านี้ผมว่าเพื่อไทยจะต้องปรับตัวเร็วนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะ ต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็จะยากที่จะแก้ไขฉะนั้นเนี่ยผลโพลครั้งนี้ มองได้ว่านี่เป็นสัญญาณนะครับ ในทางการเมืองที่เพื่อไทยคุณเศรษฐาก็ดีนะครับคุณทักษิณก็ดีหรือองค์คาพยพเพื่อไทยที่จะต้อง กลับ ไปคิดและทบทวนนะครับว่า สิ่งที่จะต้องทำเร่งด่วนคืออะไรปัญหาคืออะไรถ้ามองว่าที่ผ่านมาพยายามแก้ไขแล้วแต่ว่าถ้ายังได้ในระดับนี้นะครับ ก็ยังมากไม่ดีพอนะครับฉะนั้นเนี่ย จากนี้ไปก็แน่นอนว่า เป็นงานหนักหลายเท่านะครับของคุณเศรษฐาและรัฐบาลเพื่อไทยครับ